สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ผมได้นำเวอร์แพลนนะครับ อาหารพืชชีวภาพสูตรไอออน มาที่นี่ครับ บ้านหมื่นด่าน หมู่ที่ แปด ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด มาพบกับเกษตรกรผู้ปลูกเงาะที่จังหวัดตราดแห่งนี้ ว่าเขาที่ สิบสอง ไร่ในการปลูกเงาะนั้น เขาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สำคัญเพิ่มกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนโดยเวอร์แพลนอาหารอาหารพืชชีวภาพอย่างไร วันนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่วีระแผ่นทอง สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
และภรรยาหลวงนะครับ ของผู้ใหญ่วีระแผ่นทอง กราบสวัสดีภรรยาหลวงของผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่อย่าทำมายิ้มเจือนๆอยู่กับภรรยาหลวงเป็นภรรยาเดียวของท่านนะครับ ภรรยาน้อยถามว่ามีไหมนี่แหละครับ ภรรยาน้อยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอีกเลย นี่ภรรยาหลวงภรรยาน้อยอยู่ในตัวคนเดียวเลย ผู้ใหญ่ครับ เรียกเต็มๆว่าผู้ใหญ่วีระ
ครับ
ผู้ใหญ่วีระครับ ผมเนี่ยก็ดันด้นมามาถึงที่นี่จังหวัดตราด ผู้ใหญ่ปลูกเงาะ และผู้ใหญ่ไปคิดยังไงมายังไงถึงมาปลูกเงาะที่นี่ครับ
อืมก็เราอยู่ในพื้นที่นี้ก็ต้องทำสวนผลไม้นะครับเพราะทำอย่างอื่นไม่มีตลาดอ่าส่วนที่นี่ถ้าไม่ปลูกเงาะก็ต้องปลูกมังคุดทุเรียนครับนะครับ
ครับ หมายถึงว่าดินที่นี่เขาเหมาะกับการปลูกเงาะปลูกทุเรียน
ครับ
แล้วทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยผู้ใหญ่ที่ปลูกเนี่ยมีกี่แปลงครับปลูกเงาะเฉพาะเอาเงาะเนี่ยที่ผู้ใหญ่เซียนที่สุดเนี่ย
อ่ามีสองแปลงอ่ะ
ฮะ
อ่าสองแปลงอ่ะ
สองแปลง
ครับ
อ๋อแปลงแรกนี่กี่ไร่ที่จะพาผมไปดูเนี่ย
สิบสองไร่อ่ะ
แปลงนี้สิบสองไร่ปลูกมากี่ปีแล้วครับแปลงสิบสองไร่เนี่ย
ห้าปีอ่ะ
ห้าปีโดยปกติแล้วเงาะนี่มันกี่ปีตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยนะครับกี่ปีถึงจะมีผลผลิต
ก็ถ้าจะเอาจริงๆก็สองปีก็เริ่มได้แล้ว
สองปีนี้เริ่มได้แล้ว
ฮะ
ต้นสูงประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ
สอง
หน้าอกฮะ
หน้าอกเราเนี่ย
เริ่มเอาแล้วครับ
อ๋อสองปีนี้หน้าอกนี่เขาได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
และผลผลิตที่ได้รับนี่ก็หมายความว่าต้นตองสองปีเนี่ยต่อต้นเนี่ยมันกี่กิโลกันครับ
ถ้าสองปีนี้ก็ประมาณสิบกิโล
สิบกิโลเขาออกช่วงเดือนไหนครับ
ก็ส่วนมากที่ทำมาก็ ออก ตั้งแต่มีนาครับเริ่มเก็บผลผลิตมีนาเมษา
ตั้งแต่มีนาเมษา
ครับ
นี่หมายความว่าเงาะช่วงนี้เนี่ยจะไปทั่วประเทศมีนาเมษาเป็นเงาะจังหวัดตราด
ครับ ครับจังหวัดตราด
อ๋อถ้าที่อื่นนี่เขาทางรุทางภาคใต้นี่เขาออกเดือนไหนเงาะเขาครับ
ส่วนมากใต้เขาจะออกกรกฎาสิงหาไปแล้ว
อ๋อหมายความว่าถ้าเงาะที่กินมีนาเมษาเนี่ยเงาะพี่น้องจังหวัดตราดโดยเฉพาะโอ้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ทางใต้นี่กรกฎา
สิงหา
สิงหาอ๋อถ้าจะกินรสชาติอร่อยนี่จะต้องมาจากของผู้ใหญ่วีระ นะครับผู้ใหญ่วีระพอสองปีปุ๊บปลูกแล้ว และเป็นยังไงครับที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอกับเวอร์แพลนอาหารพืชสูตรชีวภาพสูตรไอออนเนี่ย ผู้ใหญ่ทำยังไงแล้วก็ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเริ่มใช้เอาผมไงดีกว่า ตอนนี้เงาะนี่ห้าปีแล้วใช่ไหม
ครับ
เริ่มใช้เวอร์แพนตอนมันอายุเท่าไหร่
ปีที่สี่อ่ะ
อ๋อปีที่สี่ เริ่มใช้เวอร์แพน
ครับ
นี่ปีที่ห้าเริ่มเก็บเกี่ยว
ครับปีที่ปีคือใช้มาสองปีแล้ว
ใช้สองปีปีที่สี่ปีที่ห้า
ครับ ครับ
อ๋อหมายความว่าแล้วทุกครั้งเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยตอนที่ปีที่สี่น่ะตอนที่เราเริ่มใช้น่ะ ตอนนั้นน่ะเราเก็บได้ประมาณสักสิบสิบเออสิบสองไร่ใช่ไหม
ครับ
สิบสองไร่นี่มันมีกี่ต้น
สามร้อยต้นครับ
สิบสองไร่สามร้อยต้นปกติในปีที่สี่ถือว่าเป็นผลผลิตที่กำลังดีใช่ไหม
ครับ
ตอนที่เรายังไม่ใช้เวอร์แพนเนี่ยสิบสองไร่สี่ร้อยต้น
ครับสามร้อยต้นสามร้อยต้น
สามร้อยต้นบอกให้มันชัดๆที่สามร้อยหรือสี่ร้อย
สามร้อยต้นแล้ว
สามร้อยต้นนี่กำลังข้อมูลกำลังเก็บอยู่นะวันนี้ผู้ใหญ่ต้องพูดให้ชัด เขามีสิบสองไร่แปลงเนี้ยปลูกเงาะมีสามร้อยต้นถูกไหมครับ
ครับ
สามร้อยโอ้โหสามร้อยต้นเนี่ยผมถามว่าสามปีที่แล้ว เพราะนี่มันห้าปีใช่ไหม
ครับ
สามปีที่แล้วสามร้อยต้นเนี่ยได้กี่กิโลทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเงินดีกว่าคิดเป็นเงิน
คิดเป็นเงินปีปีที่สองน่าได้ประมาณสามหมื่นเอง
ปีที่สองสามหมื่น สามร้อยต้นได้สามหมื่นนะครับโอ้โหร้อยต้นได้หมื่นร้อยต้นได้หมื่นก็ถือว่าน้อย
ค่าน้อย
ถือว่าน้อยปีที่สี่
ปีที่สามก่อนครับ
ปีที่สามอ่ะปีที่สาม
ปีที่สามได้ห้าแสนครับ
ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเสียงสูง เพราะตกอกตกใจ สิบสองไร่นะครับพอเข้าปีที่สาม ได้มาปีที่สองอ่ะได้สามหมื่น พอปีที่สามขึ้นมาห้าแสน แล้วผู้ใหญ่ พอปีที่สี่ มาเจอเวอร์แพนใช่ไหม
ปี ครับ
ปีที่สี่มาเจอเวอร์แพนตรงนี้ครับพี่น้องเกษตรกรปีที่สี่ปีที่สี่ที่สิบสองไร่ สามร้อยต้น จาก สามหมื่น บาทสามร้อยต้น ปีที่สามห้าแสนบาท ปีที่สี่
ปีที่สี่
เริ่มใช้เวอร์แพลนครั้งแรก
อ่าครับก็ได้ได้ล้านนะ
ปีที่สี่ใช้เวอร์แพลน ได้เงินหนึ่งล้านบาทสามร้อยต้น ไม่พูดเรื่องกิโลขี้เกียจนับนิ้ว เอานิ้วมาไม่พอ หนึ่งล้านบาทเวอร์แพลน อาหารพืช สูตรชีวภาพ สูตรไอออน หนึ่งล้านบาทปีที่สี่หลังจากนั้น ทำยังไงต่อครับ
ก็ปีที่ห้าเราก็ใช้อ่าใช้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช้ เวอร์แพนปีที่สี่ปีที่ห้าต่อเนื่องมา
อ่าครับ
ปีที่ห้าเนี่ยคือช่วงนี้ใช่ไหมครับ ปีที่ห้า
ครับ
ได้แต่ขนาดนี้เงินทองที่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขายยังไม่หมดได้ไปล้านสอง
ยังขายไม่หมดขายไปประมาณสักกี่ไร่สักกี่ต้นครับสามร้อยต้นขายไปประมาณสักกี่ต้นละ
ก็มันตอนนี้ขายไป ถ้าคิดเป็นตันจำนวนตันก็สามสิบตันแล้ว
สามสิบตันเหลืออีกกี่ตัน
ก็เหลืออีกประมาณสิบตันนะ
สามสิบตันทั้งหมดสี่สิบตันสามสิบตันขนาดนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท เหลืออีกสิบตันเอานิ้วหารลบจากล้านหนึ่งก็เหลืออีกประมาณเจ็ดแปดแสนอีกเจ็ดแปดแสน งานนี้สองล้านเห็นเห็น ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรครับที่ฟังอยู่ นี่นะท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชม พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ละปีเก็บมา สามหมื่น ปีสองปีแรก สามหมื่น ปีที่สามเข้าไปห้าแสนปีที่สี่ล้านกว่าปีที่ห้าล้านสองเอาแค่เหลืออีกตั้งอีกอีกสิบอีกสิบตันที่ยังไม่ได้เก็บประมาณการเหลืออีกสิบตันเข้าไปล้านสองแล้วอีกสิบเอ่อสามสิบตันล้านสองอีกสิบตันที่เหลือ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูสถานที่จริงแล้วจะถามวิธีการใช้ ว่าท่านใช้นะครับเวอร์แพลนอย่างไรแล้วถึงทำให้ท่านนั้นนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วที่สำคัญคือมันลดต้นทุนนะนะครับต้นทุนของท่านก็ลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะไปถามที่ไร่ว่าเมื่อก่อนท่านใช้ปุ๋ยอะไรท่านใช้เคมีอะไรแล้วท่านมาใช้ตรงนี้แล้วดีอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงจริงๆเลยว่าไม่ใช่มานั่งคุยกันที่บ้านแล้วมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรไม่เห็นก็จะหาว่าผมสมภาคชูโชตินะครับผู้ดำเนินรายการนำเวอร์แพลนมาถึงที่ที่นี่นะครับแล้วที่สำคัญ พืชมันใช้อย่างไรประโยชน์ใช้ตอนเวลาไหนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปฏิบัติผลงานจริงเออผมผมลืมถามไป เมียพี่ชื่ออะไรนะครับพี่วิระ
สุริยาครับ
เมียพี่คือสุริยาเมื่อก่อนเป็นผู้ชายใช่ไหม
ชาติก่อนจะใช่นะชาตินี้ผู้หญิง
อ๋อชื่อสุริยาแต่เธอเป็นหญิงแท้ๆไม่ได้เหมือนสมชายบางคนเรียกสมชายแต่ขอโทษนะครับหน้าอกจัดเต็มนะครับเมื่อเลือกตั้งที่ผ่านมานี่เขาชื่อว่าสุริยาแต่เขาหญิงแท้ๆดูแลสามีเป็นอย่างดีเงินทุกบาททุกสตางค์เก็บไว้เป็นอย่างดี พี่น้องเกษตรกร เคล็ดลับไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับนี่แค่มาเจอที่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านวีระกับพี่สุริยาภรรยาสุดที่รักของพี่วีระจะพาผมลงไปที่แปลงปลูกเงาะนะครับที่สามร้อยต้นเนี่ยนะครับมีสิบสองไร่ แล้วเราไปดูวิธีการปฏิบัติงานกันจริงๆว่าท่านใช้ตอนไหนเวลาไหนทำอย่างไรเพื่อจะกระตุ้นมันให้เกิดนะครับตาดอกและผลติดอยู่ทนอยู่คงอยู่นานจนถึงวันส่งไปพี่น้องเกษตรกรก็รับประทานเงาะที่เรียกว่าไร้สารพิษโอ๊ยพูดมากเริ่มอยากกินเงาะสดๆคาต้นซะแล้วพี่วีระครับ นี่แหละครับ พี่น้องเกษตรกรครับเมื่อกี้อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ตอนนี้มายืนตรงเคารพต้นเงาะกันตรงนี้นะครับ แล้วนี่คือผู้ใหญ่วีระคนเดิมนั่นแหละครับที่เมื่อกี้นั่งกับภรรยาคุณสุริยา แต่ว่าตรงนี้ ท่านก็ได้พาผมมาชมสถานที่จริงไม่ใช่ว่านั่งโม้กันอยู่ที่บ้านเมื่อกี้บ้านผู้ใหญ่ แต่ตรงนี้ลงมาที่สวนเงาะนะครับ สวนเงาะแล้วมาถ่ายทำไมตรงนี้นี่มันต้นปาล์ม ผู้ใหญ่นี่มันต้นปาล์มเงาะอยู่ทางด้านนี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมมายืนหลบล่มตรงนี้ ผมอยากจะถามผู้ใหญ่วีระนะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่ มีเงินพอกพูนแล้วก็ใช้เวอร์แพลนมาในช่วงปีที่สี่ที่ห้า แล้วก็ลักษณะก็คือว่าเห็นชัดเลยว่ามีเงินเพิ่มพูนขึ้นมานะครับ ผู้ใหญ่ครับ การใช้เวอร์แพลนนะครับซึ่งทาง เอ่อเขาเรียกว่า มันเป็นอาหารพืชชีวภาพสูตรไอออนเนี่ย นะครับ แล้วมีธาตุอาหารทั้ง เอ็น พี เค ธาตุอาหารรองอาหารเสริมครบหมดเนี่ย ผู้ใหญ่วีระใช้วิธีการอย่างไรในการที่ไปดูแลบำรุงรักษาต้นเงาะของผู้ใหญ่ครับ
คือเราเริ่มใช้ตั้งแต่ตัดแต่งต้นเลยครับ อ่าหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็ฉีด อ่าเริ่มจากการแตกตัดแต่งครับแล้วใบจะสมบูรณ์ครับต้องหลังหลังจากตัดแต่งเราต้องทำใบถึงสามใบนะครับใบจะสมบูรณ์มากครับ
อ๋อพอหมายความว่าตัดแต่งเสร็จแล้วมันมีใบที่งอกออกมาใหม่เนี่ย
ครับ
มีสามใบ
อ่าเราต้องทำให้ได้ถึงสามใบอ่าแต่ละชุดเขาเรียกชุดสามชุดก่อนที่จะเอาดอกต่อครั้งต่อไปฮะ
อ๋อจะเอาดอกครั้งต่อไปให้ได้มีใบสามใบ
ฮะ
แล้วเราก็ใช้วิธีการใช้เวอร์แพลนเนี่ยยังไงครับมันหมายว่าเราจะไป ใช้ยังไง ที่ผู้ใหญ่ใช้คือหนึ่งกรัมสองกรัมหรือว่าเป็นซองไงต่อไร่ยังไงครับผู้ใหญ่ใช้อ่ะ
คืออย่างผมใช้เนี่ยผมใช้ถังพันลิตรใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าถังพันลิตรก็ใช้คือหนึ่งซอง อ่าหนึ่งซองครับหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรนะ
ซองเนี่ยนะ ซองนี่มันมีกี่กรัมผู้ใหญ่ว่า
ซองก็
ครับผู้ใหญ่ครับ นี่หนึ่งซองเนี่ยมันมียี่สิบห้ากรัม
ฮะ
ผู้ใหญ่ใช้หนึ่งซองนี้ต่อน้ำกี่ลิตรนะครับ
พันลิตรอะ
หนึ่งซองน้ำพันลิตรแล้วผู้ใหญ่ไป ต้นของเราเนี่ยมันมีอายุอยู่สี่ปีห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่ใช้วิธีการหนึ่งไร่มันได้กี่ไร่ครับน้ำพันลิตรเนี่ยได้กี่ไร่
อืมมันมันไม่ได้กำหนดเป็นไร่ถ้าต้นใหญ่มันก็เปลืองฮะ
แล้ว
อ่าครับ
ก็ประมาณนี้
ครับ
ก็พอน้ำพันลิตรนี่ก็พ่นทั้งหมดสิบสองไร่เลย
ก็ หมดสองสองพันครั้งหนึ่งอะสองพัน
อ๋อในสิบสองไร่เนี่ยหมดไป สองพัน ลิตร
ครับสองพัน
เท่ากับใช้
สองซอง
เวอร์แพลนสองซอง
ครับ
ยี่สิบห้ากรัมสองซอง
ครับ
น้ำ สองพัน ลิตร
ครับ
ต่อสิบสองไร่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นตอนตอนใช้นั่นหลังจากที่มันมีใบสามใบแล้วเนี่ย เราชบพ่นช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงค่ำครับ
ชวนเช้าเย็นครับต้องเอาเช้าเย็น
ใส่เช้าเย็นเลย
เพราะว่ากลางวันแดดร้อนจะจะไม่ค่อยได้ผลนะ
อ๋อเราใช้ตอนเช้าตอนเช้านี่กี่โมงที่ผู้ใหญ่ใช้
ต้อง ก็ ตั้งแต่เช้าไม่เกินสิบโมงก็ต้องเลิกอ่ะ
ก็แง่เราตั้งแต่เช้ามันก็ต้องสิบโมงสิเลยนั่นก็จะเพลสิถ้าสิบเอ็ดโมงก็เพลพระก็ฉันอาหารกัน
ใช่ ครับ
ผู้ใหญ่พูดยังไงเนี่ยขอโทษนะครับท่านผู้ฟังครับที่เป็นเกษตรกรบางทีอารมณ์มันอากาศมันร้อนแต่ว่าพอรู้ว่าผู้ใหญ่มีความร่ำรวยผมก็เสียงอ่อนลงมาเลยนะครับตอนแรกก็จะเสียงแข็งนี่ถ้าเกษตรกรที่ไม่รู้จักวิธีการด้านการศึกษาไม่หาข้อมูลเนี่ยนี่อารมณ์จะเสียนะนี่ดีว่าอารมณ์ดีเพราะว่าใช้น้ำ สองพัน ลิตรนะครับสองซองนะครับยี่สิบห้ากรัมเนี่ยสองซองแล้วก็ช่วงเย็นอีกช่วงเย็นกี่โมงครับ
เย็นก็บ่ายสามก็เริ่มฉีดอะ
บ่ายสามนี่เริ่มฉีดไป
ถึงเย็น ครับ
สิบสองไร่เนี่ยใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงครับ
ก็ถ้าฉีดก็คือ ก็วันหนึ่งมันก็ฉีด ฉีดเช้าถังเย็นถัง ถังพันลิตรอ่ะ
อ๋อ อ๋อถังพันลิตรเช้าถังเย็นถัง
ครับ
ในหนึ่งวันคือใช้ สองพัน ลิตร
ครับ
นะอ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับก็หมายความว่าเช้าใช้ยี่สิบห้ากรัมน้ำพันลิตรเย็นก็ใช้อีกยี่สิบห้ากรัมน้ำพันลิตรก็ตั้งแต่สามโมงก็ฉีดไปเรื่อยตามอารมณ์ของเรา
ครับ
นะครับก็ใช้ตัวเครื่องไม้เครื่องมือในการฉีดไปนะครับผู้ใหญ่ครับหลังจากที่ฉีดเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่หลังจากแตกตัดแต่งต้นเนี่ยตัดแต่งเดือนไหนครับ
ก็เนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวก็ต้องรีบตัดแต่งเลยฮะ
ก็มีนาเมษาพอขายผลผลิตนี่รุ่นสุดท้ายละ
ครับ
ถูกไหมครับก็เมษาเมษานี่ก็
ครับอีกประมาณอีกสิบวันก็หมดแล้ว
สิบวันก็หมดแล้ว
ครับ
ท่านผู้ฟังครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับท่านผู้ชมครับอีกสิบวันซึ่งเหลืออีกประมาณสักสิบตันนะครับก็จะหมดแล้ว
ครับ
ก็มีนาเมษาจริงๆเนาะผลผลิตเขาออกแล้วก็พอผู้ใหญ่ได้ผลผลิตครั้งนี้ก็ได้เงินอีกประมาณสักล้านกว่า
ครับ
แล้วผู้ใหญ่ใช้เวอร์แพลนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมถามตรงๆว่า ในช่วงเดือนพอตัดแต่งเนี่ยในเดือนเมษาใช่ไหม
ครับ
เมษานี้เราเริ่มตัดแต่งแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะไปใช้ฉีดครั้งเนี้ยครั้งแรกครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยในจนถึงมันมีลูกออกตาดอกออกผลเนี่ย เราใช้ทั้งหมดกี่ซองบอกผมมาตรงๆ
ก็ ก็ใช้ครั้ง บะชุดชุด ใบหนึ่งก็ทำฉีดชุดหนึ่งอ่ะ
ใบหนึ่งก็คือ สองซอง
สองซองครับ
ใบหนึ่งใบก็สองซอง
ครับ
อีกใบก็สองซอง
ครับ
อีกใบก็สองซองมันมีสามใบนี่
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ดังนั้นใช้ทั้งหมดก็หมดไปทั้งหมดหกซอง
ครับ
โอ้หกซองต้นทุนก็น้อยซองหนึ่งก็ มันกี่บาทที่
ครับ
ชุดหนึ่งสองซองพันกับเก้าสิบบาทเขาแถมไคโตซานมาด้วย
ครับ
ไคโตซานมันจะช่วยการเคลือบอะไรต่างๆเคลือบใบเคลือบอะไรแล้วก็ทำให้เราเรียกว่ามันไปส่งผลกันในการที่ว่าทำให้ไอตัวเวอร์แพนทำงานได้เต็มที่
ครับ ครับ
นี่เขาประสานอาหารนะ
ครับ
แล้วก็เป็นอาหารพืชชีวภาพสูตรไอออนเนี่ยเขาซึมไว
ครับ
แล้วก็เราเราพ่นเนี่ยเรามีเทคนิคไหมพ่นพ่นแบบใต้ใบบนใบกลางใบกลางต้น
ก็ก็ พ่น เหมือนเราพ่นทั่วไปนะครับให้ให้เป็นละอองครับ
ให้เป็นละออง
ครับ
บนใบบ้าง
ไม่ต้องถึงถึงไม่ต้องถึงกระโชกอะ
ไม่ต้องโชค
ครับ
พ่นผ่าน
ก็ไม่ก็เป็นละอองให้ทั่วทั่วทรงพุ่ม
เป็นละ อ๋อเราจะรู้สึกเราเอง
ครับ
ละอองปุ๊บข้างบนบ้างข้างล่างบ้างต้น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 พ่นไหมต้นต้องต้นพ่นไหม
ก็ส่วนมากก็ไม่ได้พ่นพ่นให้มันเป็นละอองถูกใบถูกอะไรครับอ่าครับ
อ๋อ นี่คือพอหลังจากที่เราพ่นไปแล้วใบที่หนึ่ง ใบที่สองใบที่สามเนี่ยมันห่างกันกี่เดือนครับแต่ละใบแต่ละใบเนี่ย
ก็เงาะก็สามสิบถึงสี่สิบวันมันก็จะออกชุดหนึ่งอะใบอะ
อ๋อใบชุดแรกครั้งที่หนึ่ง
ฮะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนเดือนเดือนเศษๆอะไรเนี่ยเอาก็ออกแล้วครับ
ใช้ไปสองซอง
ครับ
อีกพออีกเดือนหนึ่งก็อีกสองซอง
ครับ
อีกเดือนก็อีกสองซอง
ครับ
บำรุงไปอย่างนี้
ครับ
สามชุด
ครับ
สามชุดใช้แค่หกซองหกซองก็ประมาณ
ครับ
หกพัน กว่าบาทนะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะไปถามคำนวณเล็กคำนวณน้อยผมอยากถามจริงๆว่าตั้งแต่บำรุงมาทั้งหมดเนี่ยใช้งบประมาณในการที่ใช้เนี่ยเวอร์แพลนอะ ไปทั้งหมด ประมาณมูลค่าที่ใช้ไปเท่าไหร่
อ่าเฉพาะเฉพาะแปลงเนี่ยสิบสองไร่ก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นเศษๆอะ
ใช้หมื่นเศษ
ครับ
ได้เงินมาเกือบสองล้าน
ครับ อ่า
นี่ดูตา
<laughs> อ่า
นี่แหละครับเขาเรียกอิจฉาตาร้อน อิจฉาตาร้อนลงทุนหมื่นเดียว ล่อเข้าไปเจ้าประคุณลุนช่อง โอ้โหชาตินี้สมภาคชูโชจะทำกับเขาได้ไหม พี่น้องเอ๋ยความอดทนจะมีกับเขาบ้างไหม ลงทุนหมื่นได้เงินเกือบสองล้าน ห้าปีสองล้าน ต้นทุนใช้หมื่นเดียวนะครับ พูดกันง่ายๆประมาณหมื่นหนึ่งอะไม่ขาดไม่เกิน แต่ว่ารายได้ แต่ต้องใช้แรงงานด้วยนะ ไม่ใช่ต้นทุนนะต้นทุนแรงงานยังไม่คิดนะครับหมายว่าผู้ใหญ่ต้องใช้แรงงานใช้ค่าแรงงาน เอานี้เฉพาะต้นทุนของอาหารพืชชีวภาพนะครับ สูตรไอออนเวอร์แพลนเนี่ยผู้ใหญ่ใช้ต้นทุนประมาณ หมื่น บาท ในที่ สิบสอง ไร่นะครับจำนวน สามร้อย ต้นเงาะ แล้วแต่ละครั้งละครั้งที่ใช้นั้นก็ใช้ทุกครั้งนะครับ คือใช้เช้ากับเย็นนะครับ เท่านั้นเขาจะได้รับนะครับ เรียกว่าสารอาหารของพืชนะครับ ไม่ว่า เอ็น พี เค สูตรอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ มีครบถ้วน แล้วผู้ใหญ่ก็มีความมั่นใจ ผู้ใหญ่ครับจะมีความมั่นใจบอกกับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังกำลังดูและกำลังปลูกเงาะอยู่ โดยเฉพาะไม้ผลเนี่ยผู้ใหญ่จะมีข้อคิดแง่คิดอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับก็ก็เราทดลองได้อย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมผมก็ไม่เชื่อ
ครับ
ครับผมก็เอามาทดลองทดลองเป็นบางส่วนมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าเอ่อมันดีจริงไหมเพราะเราไม่ได้ใช้ทั้งแปลงเอ่อพอเรามาเปรียบเทียบดูว่าเออของเขาดีจริงเราถึงใช้ทั้งหมดนะครับเพราะงั้นเกษตรกรก็อย่าเพิ่งเชื่อไปทดลองดูก่อนนะครับเพราะว่ามันก็จะมีช้อนตวงอยู่เนี่ยถ้าคนใช้น้อยนะครับใช้น้อยเนี่ยมันช้อนนึงเนี่ยมันช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับช้อนตวงมันมีอยู่ลองไปใช้ไปใช้ซื้อไปใช้ดูแล้วก็ว่าเปรียบเทียบนะครับถ้าเราไม่เปรียบเทียบเราจะไม่รู้ว่ามันดีจริงไม่จริงอะ
อ๋อ โอ้ก็หมายความว่าอย่าผีผามครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าใครมาบอกอะไรก็เชื่อ ไม่ใช่ว่าสมภาคผู้ใหญ่วีระมาบอกเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเป็นคนหูเบา จงเป็นนักศึกษาจากความจริง ท่านเอาไปทดลองจริง ปฏิบัติจริง แบ่งแปลงย่อยๆมา สมมติอย่างผู้ใหญ่ท่านมีสามร้อยต้น เอามาสักห้าสิบต้นก็พอ
ครับ
ห้าสิบต้นแบ่งเป็นแปลงทดลองของเราเอง แล้วลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองตักเป็นช้อนเล็กๆดูก่อน อาจจะใช้สักห้าต้นหกต้นแล้วแต่ท่านนะครับ แล้วทดลองทำวิธีการเหมือนผู้ใหญ่ ใบแรกใช้เท่านี้ ใบที่สองใบที่สาม แล้วทดลองดูว่า แปลงที่มีอยู่ประจำกับผลผลิตเท่าๆกันระหว่างต้นที่ใช้กับต้นที่ไม่ใช้ ไปดูกันไปทดสอบกัน แต่นี่มีคำยืนยันจากผู้ใหญ่วีระ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าฟังถ้าพูดถ้าชมกันอย่างนี้แล้ว เห็นอย่างนี้แล้ว บอกตรงๆว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ธรรมดาครับ แต่เรากำลังจะบอกให้พี่น้องเกษตรกรนั้นนะครับ เพิ่มผลกำไร และที่สำคัญครับ เมื่อเพิ่มผลกำไรแล้ว เกษตรกรรมของคนไทยก็จะยั่งยืน ท่านจะพลิกจากชีวิตที่เรียกกันว่าได้เงินน้อยๆ แล้วก็คอยหมั่นแต่จะไปกู้ไปยืมเขา ดูอย่างผู้ใหญ่วีระนะครับ ความสุขสมบูรณ์ในครอบครัวมีความสุขมาก สุขกายแล้ว สุขใจแล้วที่สำคัญครับ เงินในกระเป๋าก็เต็ม กายก็สุขใจก็สุข โอ้โห ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนนะครับเพิ่มผลกำไรและที่สำคัญนะครับเกษตรกรรมของไทยจะยั่งยืนพบกับเวอร์แพลนกับพืชพันธุ์อื่นๆต่อไปวันนี้ผมสมภาคชูโชติและผู้ใหญ่วีระแผ่นทองขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนเจอกันใหม่งวดหน้ารับรองได้ว่ามีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรรมมาบอกพี่น้องอีกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีลาครับ
ครับสวัสดี